อ๋อบุรีรัมย์คนทำไมซื้อลูกชิ้นเลยเนี่ย หรือเพิ่งลงรถไฟ อ๋อดูดิ คนเยอะเลย เพิ่งลงรถไฟจะมาซื้อลูกชิ้นดูดิ โอ้อะไรกันพลอย คนอย่างเยอะเลยค่ะ ดูดิพลอยดูดิ บุรีรัมย์สถานีรถไฟบุรีรัมย์ โอ้ อย่างเยอะเลยพลอย ไหม มาแล้วนี่ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ลูกชิ้นยืนกินค่ะไปเดินไป เดี๋ยวชนลูกชิ้นกับเขาเดินไป ไปแล้ว <laughs> มา แล้ว ไหว้ย่าโมค่ะวันนี้วันเสาร์นะ อย่างเยอะเลยครับมาย่าโมนี่ น้องพลอยมาไหว้ย่าโม <laughs> เที่ยงเลยครับบรรยากาศคนเยอะครับย่าโมเยอะเหมือนเดิม ไหว้ย่าโม แดดดีวันนี้ มาเที่ยวที่ไหนคะ พลอย เที่ยวยะโมเหรอ ได้อันเดียวนี่นะ <laughs> มาเที่ยวยะโมได้กบฮะ
ใช่ ไม่เอามาแบ่งอาปาด้วย
อ๋อกบนี่นะ ไปลากกระเป๋าไปโอ้ย ไป ลากเธอกระเป๋าเธอ ลากไป ไปไปไป ไปแล้ว เทอร์มินอลนี่นอนนอนเทอร์มินอล เร็ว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 วัดส่วนสูงแล้ว วัดส่วนสูงกันนะคะเด็กๆ เท่าไหร่คะ100 100พอดีแหละ105เอา นางมาเพื่อสิ่งนี้ ไปดูที่พลอยไปดูนี่มา เด็กๆก็จะมีถุงเท้าใส่ด้วยไปดูดิมาดูดิ ดูเด้อมาดูถุงเท้าจ่ายตังค์ นี่เลย โอ้ เดี๋ยวรอก่อนดิรอก่อน มาดูดิไปดูดิไปนั่งดู มาเพื่อสิ่งนี้ มาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย นางมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย ดูดิดูดิกระโดดยังไง นางมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยฮะ ฮัสเบอร์แลนด์ โอ้โห ยิ้มถูกใจเลยสิ
4:05นะ
16อะไรนะท่านทางนี้ ทางนี้ทางนี้ลูก เข้าไป ใส่ตรงไหนอ่ะนั่งใส่รองเท้าก่อนไป นั่งใส่รองเท้าแล้ว โอ้เพื่อนๆเยอะเลย พาเราเข้ามาเล่นกันสองคน ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า
แต่เล่นคนเดียว
ใส่เองใส่เอง นะ500 กว่าบาท
แม่มาเล่นสไลเดอร์
2 คนกับพ่อกับพลอย
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าด้วย
เออ เดี๋ยว
ป๊าต้องไหนด้วยไหม
เธอใส่ดิ
ไม่งั้นฝุ่นจะเข้า
เออ
เราต้องใส่อันนี้ด้วย
ได้เอาใส่เองใส่เองดึงแรง ดึงตรงนี้ไปดึงไป ดึงไป ดึงไปดิ ถูกแล้วเมื่อกี้นี่ถูกแล้ว เรียบร้อยแล้วใส่ถุงเท้าเรียบร้อยแล้วมาทางนี้มา โอ้ รองเท้าไปไหนเอารองเท้าเก็บไว้ ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้เก่งอยู่แล้วหนูเก่งเห็นไหมก็ใส่รองเท้าได้ด้วย เก็บไว้ป้าด้วย มา โอเคเสร็จแล้ว เก็บรองเท้ากันไปเล่นด้วยกันนะคะเด็กๆเสร็จยังคะ ไปเลย ซันเดอร์แลนด์ ไป ตรงไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โหมันใหญ่มากเลยนะ ไป โอ้ยพลอยดูนี่ก่อน ไปขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้เหรอ โอ้ยมีงูด้วย snake snake มี snake ด้วย ไปขึ้นไปดิขึ้นไปดิ <laughs> โอ้ ขึ้นได้เหรอ เอาขึ้นไปขึ้นไป ลงไม่ได้ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมโอ้โอ้ เอาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ยขึ้นได้ไหม ขึ้นไป ขึ้นไปไปขึ้นไป ได้ไหม เดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งลงมา อย่าเพิ่ง โอ้ ขึ้นไม่ได้ ทางนี้ดิ ไปขึ้นไปทางนี้ เอาขึ้นไป ทางนี้พลอย ไปขึ้นไป โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมันตื่นเต้นมากเลยซันเดอร์แลนด์ โอ้ ทางไหนพลอย ทางนี้เหรอ พลอยไปได้เหรอ โอ้ไปไปไป โอ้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  ขึ้นได้ไหมกระจกไม่แตกนะ กระจกไม่แตกนะ ว้าย กระจกแตก โอ้ย โอ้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  ทางไหน ทางนี้ โอ้โห ไปลงไป หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วทางนี้ดิ สไลเดอร์ทางโน้นไป ทางโน้นสไลเดอร์ทางโน้น ไป อุ้ยอุ้ยไปสไลเดอร์ดิไปดิไปดิไปดิ
อยากไปเล่น
เออ โอเคโอเค โอ้ย พลอยทางนี้พลอยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่สไลเดอร์ทางนี้นี่รู้นี่ขึ้นไปอีก มานี่มานี่มานี่ พลอยขึ้นมาก่อนพลอย ขึ้นมานี่ก่อน เอามา
เดี๋ยวรอน้อง
เดี๋ยวรอน้องก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกัน
เอามามา
พาลูกสาวไป
แล้วอันนี้มา เอาลากตัวนี้ไปลากตัวนี้ไปเอาตัวนี้เอาตัวนี้ เอาลากไป เอาลากขึ้นไป ลากขึ้นไป เอาขึ้นไปค่ะเด็กๆเอาขึ้นไปค่ะเด็กๆเอาขึ้นไปครับ ต้องลากลงเองนะอยากเล่นต้องลากขึ้นไปเองนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ รอกันพลอยรอก่อน รอคิวรอคิว รอคิว ดึงไปดึงขึ้นไป เดี๋ยวดิไปดึงไปดึงก่อนดึงไปก่อน ไปดึงไป เดี๋ยวนะคะ พลอยนั่งลงอีก เจ้าหน้าที่ครับไปเลย ไปแล้ว เอาขึ้นไปมีสมาธิมีสมาธิดิ โอ้ขึ้นไปลูก ขึ้นไป ไปลงไปขึ้นไป พลอย ไปเร็วขึ้นไป
อันนี้ยังไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อทางนี้เหรอเขาไม่ขึ้นทางนี้อันตราย เดี๋ยวท่อน้อยท่อเล็กนู่น ท่อนู่นได้อยู่ไปข้ามไป ข้ามไปนี้ ไป เฮ้ย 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 ทางนี้พลอยทางนี้ ไปเอาตัวเล็กไปเอาตัวเล็กพลอยนี่นี่นี่ทางนี้พลอย ข้ามทางนี้ข้ามไปไปเอาตัวเล็ก ทางนี้ทางนี้เนี่ยไปสไลเดอร์ตรงเดิมข้างบนข้างบน ได้ไปขึ้นสไลเดอร์กัน อุ้ยไปยิงดิไปยิงดิ ยิงได้ไหมยิงได้ไหม เยอะ เยอะ โอ้ พลอยนี่พลอยนี่มาใส่นี่พลอย อ้าวยิง ยิง โอ้ เอางยิงเหรอ โอเคเอาย่อยิงกดนี้กดนี้กดตัวนี้ กดตัวนี้นี่กดนิ้วโป้งกด โอ้โห ลงนี่ไหม ลงนี่ไหม สไลเดอร์ลงไหมลงนี้ไหมพลอยพลอยเนี่ยรูนี้ไหม โอ้ย โอ้ย ป้าป้า ลงไปลงไงเนี่ยโอ้ยลงถ้ำ มุดลงถ้ำกับพลอย โอ้ยไวทางรอพ่อด้วยค่ะล่างไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ มาแล้ว โอ้ มาถือมาถือมา เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกรอบนึงไหมเอารอบนึงก็ไป
นี่มันเป็นแขนที่ดี
โอ้ ไปขึ้นไป ขึ้นไป ไป เดี๋ยวขวา ทางนี้ ว้าย เอาไป นี่พลอยสไลเดอร์เนี่ย เอาอะไรนี่อะไรเนี่ย
อย่าพึ่งนะ
เอานี่เหรอ เอาลงไป
อย่าพึ่งป๊าป๊าไปเลยเรื่องนั้น
เอาละเว้ยไปเดี๋ยวขึ้นมาอีกนะเดี๋ยวปลาลองเนี่ย ไปไหลลงไปโอ้ เอานี่เหรอ เอานี่ไหมล่ะลงนี่ไหมล่ะ เออไปเดี๋ยวป๊ารอนั่งรองบน
ป๊าป๊าไปด้วย
ไป
ป๊าป๊าจะได้ด้วยไง
ได้เลยได้รอกันดิรอกันดิเดี๋ยว รอแป๊บนึง โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย มาแล้ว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 ดูดิดูดิ เออจืด โอ้ วิวโอ้ยเดี๋ยวรอก่อนหนึ่งสองสาม อึบอึบโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
กระโดดครับสีแดงสีเหลืองนะถ้าเห็นสีเหลืองแล้วกระโดดเลยนะ
โอ้ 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 อุ้ยโอ้โหโดดสูงด้วย เอ็มก่อนนะคะ ตึง ตึง ไปพลอยไปเร็วไปโดดไปโดด โดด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  โดดโดดโดดโอ้โหโดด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  ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ โดดสูงสูง โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ย ไม่รู้เรื่อง เอาโดดไปโดดไปอยากโดดก็โดดไป โอ้ย จะถึงแล้วจะถึงแล้วน้องเล่นแป๊บเดียวนั่นแหละน้องจะเหนื่อยแล้ว โอ้ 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 พี่ก่อนนะ ขอบคุณพี่ก่อนเลยขอบคุณพี่ก่อนขอบคุณค่ะไปไปไป นั่งดีๆเอามือจับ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 โอเค ไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลองจ้าโล่ง
ลองค่ะโล่ง
จ้าโล่ง
พี่เขาปั่นให้
ไป
คันไหนลูก ถ้าคันนี้คันนี้ปั่นเองอ่ะคันนี้มา
ขึ้นเลยขึ้นเลย ไปไปไป
หลบเรียกก่อนหลบเรียกก่อนนะ ไปแล้วเอาน้องนี่คันนี้เนาะ
ใจอยากขี่เขาน่ะใจอยากขี่ของเขาน่ะ เอาน้องปั่นของน้องเอง
เอาขึ้นของน้องเองดินั่งลงนั่งลงนั่งลง โอเคเราปั่นเนี่ยขาปั่นอยู่ไหม เฮ้ยเบรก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 
<laughs>
คันไหนคันไหน
เอาไหม เอาใหม่ขึ้นไป ไม่ได้ลงมาไม่เอาพอ ขึ้นไป รอบสองรอบสองขึ้นได้ไหม ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ลอยมาขึ้นไป ขึ้นไปสูงแล้วไหลลงมาจะไหลลงมานะ มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ เย้ ป้า เร็ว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 สนุกไหมคะลากไปเก็บลากไปเก็บเอาขึ้นอีกทีรอบหนึ่ง ไปไปกันเด็กๆ ให้พี่ขึ้นไปก่อนไปตามไป ไปไปไปเร็ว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 อีกรอบหนึ่ง ไปไปไป โอ้ ไปพลอยลากไป
อะไรคนหนึ่งเขาจะมา
เย้ มาลงมาลากมาลากมาด้วยลากมา เอาอีกไหมเอาอีกไหม ลากขึ้นไป เอาอีกรอบหนึ่งไป ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอนี่ไง พอเหรอไป นี้ดิพอทางนี้ ต้น โอ้ ยิงไปด้วยนะครับดูดิยิงไปด้วยนะ ยิง โอ้ โอ้ ยิง โอ้ยิงเป็นด้วย หนังขึ้นได้นะ <laughs> เอาไต่ขึ้นไปเหยียบสีดำ เอาเหยียบขึ้นไป <laughs> ขึ้นไปขึ้นไประวังนะระวังเหยียบขึ้นไปเหยียบไอ้ดำเหยียบ